พอเราถอดแบตเราจะเสียบใช้งานมันจะไม่จืดเลยเหรอไม่นะครับดูนะ ถอดแบตนะครับเสียบแบตนะครับเครื่องไม่ทำงานนะเห็นไหม สวัสดีพี่ๆกันด้วยนะครับในวิดีโอนี้นะผมจะพามารับชมกับเจ้าหินเจียนะครับของทาง DCA นะครับหินเจียหรือว่าลูกหมูหรือว่าเครื่องเจียไร้สายที่ทุกคนรู้จักกันนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซตพร้อมแบตเตอรี่ สี่ แอมป์ สองก้อนนะครับตัวนี้มาในรหัส เอ ดี เอส เอ็ม ศูนย์ สี่ หนึ่งร้อย นะครับเป็น Type อี เอ็ม นะครับมาดูข้อมูลข้างกล่องสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปรับชมตัวเครื่องนะครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Type อี เอ็ม นะแล้วก็ ตัวนี้เป็นหินเจียสี่นิ้วนะครับใส่สำหรับใส่ใบตัด ไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิเมตรเนาะแล้วก็น็อตเป็น เอ็ม สิบ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลกรัมไอ้สี่นิ้วเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่หรอกเพราะว่ายังไงคนไทยก็ใช้อยู่ห้านิ้วก็ใช้กันไปอยู่แล้วใบกรีดใบตัดนะครับสำหรับช่างไฟกรีดปูนเขาก็ใช้ใบห้านิ้วกันยังไงมันก็มีอะแดปเตอร์มีที่แปลงแถมมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับใบตัดเนาะมันมีแหวนมีอะไรอยู่แล้วมันใส่ได้อยู่เขาก็แค่เขียนมาว่ามันเป็นสี่นิ้วนะแต่คนไทยก็ใช้เกินอยู่แล้วอ่ะเปิดมานะครับก็จะพบกับอุปกรณ์ภายในเครื่องนะครับตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกเกรด พี พี นะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับบิดงออย่างนี้ก็ได้หรือว่าตกกระแทกก็ได้อยู่นะ เพราะว่าก็มันก็เกรดดีอ่ะเออมาชมอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับตัวนี้เป็นเซตพร้อมแบตเตอรี่สองก้อนอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับเป็นแบตเตอรี่สี่แอมป์นะครับ สี่แอมป์ เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์อาวนะครับนี่ สวยๆเลยมีที่เช็คสถานะแบตนะครับเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ ขั้วแบตตัวนี้นะครับสามารถใช้งานร่วมกับพวกแบรนด์ ดี ซี นะครับหรือว่าแบรนด์พวก Neotrack อย่างนี้นะครับเนี่ย สามารถใช้งานด้วยกันได้เนาะ นี่สองก้อนเลย เกอะกรังเปื้อนหมดเพราะผมไปลอง test ใช้งานมาก่อนที่จะมาทำคลิปรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะครับในกล่องของเขาก็จะมีคู่มือกับบัตรรับประกันนะครับแถมมาให้นะครับคู่มือก็จะค่อนข้างละเอียดเลยนะครับบอกยันเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวนะผมเปิดให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมส่วนอะไรต่างๆ part เราสามารถสั่งมาใช้งานได้เลยกรณีที่มันพังเนาะ เห็นไหม จะบอกเลยว่าเกียร์ housing นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นี่ก็สามารถศึกษาอ่านกันได้นะ <laughs> แต่ว่าก็คนไทยก็บางคนก็ไม่ค่อยชอบอ่านเนาะแล้วก็ส่วนต่อไปเขาก็จะแถมอ่านี่เป็นหูจับนะ ด้ามจับอ่าสำหรับคนที่ใช้งานหนักๆก็ต้องใส่นะครับเพราะว่าทำให้เราจับถนัดขึ้นนะครับที่สำคัญนี่เลยเป็นที่ชาร์จแบตแท่นอย่างดีนะครับสองแอมป์นะครับ เวลาชาร์จก็จะสวมเข้าอย่างนี้นะ ง่ายแล้วก็ถอดง่ายนะแบตก็จะเป็นสถานะสองอันนะก็จะมีไฟแดงกับไฟเขียวนะครับไฟแดงก็คือกำลังชาร์จไฟเขียวคือเต็มแล้วนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นประแจสำหรับเปลี่ยน ใบนะครับ มารับชมข้อมูลด้านเทคนิคกันนิดนึงนะครับตัวนี้ครับมันสามารถปรับความเร็วรอบได้ถึงสามระดับนะครับเห็นไหมหนึ่ง สอง สามนะครับความเร็วรอบหนึ่งก็จะอยู่ที่ สี่พัน รอบนะครับแล้วก็เกียร์สองก็ หกพันห้าร้อย รอบแล้วก็สูงสุดเกียร์สามก็คือ เก้าพัน รอบ เก้าพัน รอบนี้ถือว่าสูงมากนะครับ เพราะว่าก็หินเจียที่มีสายทั่วไปก็จะอยู่ที่ราวๆ เก้าพัน รอบนะครับไม่เกินหมื่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสเปคใบเขาทำมาก็ไม่เกินก็จะอยู่ในเลงนี้แหละครับ ถือว่าใช้งานดีตัวนี้นิ่มมากเพราะผมไปใช้งานแล้วที่สำคัญนะตัวนี้มีระบบ ดี เอส ซี นะครับ ดี เอส ซี นี่คือช่วยลดอุบัติเหตุให้เรา ได้เยอะเลยนะครับลดยังไงนะเดี๋ยวผมจะลอง ให้พี่ๆดูนะดูนะครับเดี๋ยวผมเก็บนี่ก่อน ผมจะเปิดเครื่องนะดูนะครับ เห็นไหม เวลามันใบกระแทกหรือว่ามันตัดแล้วมันฟงนะครับมันก็จะหยุดเครื่องอัตโนมัตินะครับ แล้วตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับว่าเออเราเปิดเครื่องที่มันเป็นปุ่มล็อกแบบนี้แล้วทีเนี้ยพอเราถอดแบตเราจะเสียบใช้งานมันจะไม่จืดเลยเหรอไม่นะครับดูนะ ถอดแบตนะครับเสียบแบตนะครับเครื่องไม่ทำงานนะเห็นไหมไฟกระพริบอย่างนี้เราต้องกด reset ก่อนนะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะปรับความเร็วรอบให้ชมนะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีคือผมชอบเลยนะครับส่วนต่อไปนะมาดูความพิเศษอีกอย่างนึงคือการ์ดบังใบนะครับการ์ดบังใบนะปกติถ้าอย่างทั่วไปก็ต้องใช้ ไขควงในการหมุนเพื่อปรับองศานะแต่ตรงนี้สามารถกดปุ่มแดงๆแล้วก็สไลด์นะครับไปได้ตามต้องการแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะเพราะว่าบางทีถ้าเราจะเจียเราก็จะอยู่ในท่านี้ใช่ไหม เวลาจะตัดก็ต้องอยู่ในท่านี้เราเราก็แค่กดนะครับไม่ต้องหาประแจหรือว่าไขควงมาขันเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ หูยึด ด้ามจับก็จะมีมาให้สองฝั่งนะครับ แล้วก็หัวเกียร์ก็จะ มีปุ่มสำหรับล็อกใบนะครับเวลาขันใบออกใบเข้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นหัวเหมือน อ่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ ทำสีออกมาได้สวยมากเลยนะครับ ส่วนต่อไปนะดูด้ามจับนะครับมันจับถนัดมากเลยผมจับในลักษณะนี้แล้วก็ดันใบขึ้นไปอย่างนี้นะปื๊ดนะครับนี่ปื๊ดอย่างนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นยางนุ่มนิ่มแล้วก็มีลาย texture กันลื่นมานะครับจับถนัดมือมาก เป็นยางแล้วก็จะตัดดำตัดเขียวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกเป็นน่าจะเป็น เอ บี เอส นะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ปั๊มนูนขึ้นมาเป็น dca นะครับแล้วก็เป็น บี แอล Motor นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วแบตนะครับแล้วก็จะมียางท่านสังเกตเลยตรงนี้จะเอาไว้ล็อกแบตไม่ให้มันสั่นนะเวลามันทำงานนะครับ แล้วจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นตะแกรงตรงนี้มันก็จะดูดลม ผ่านเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ฟุ้งออกมาด้านนอกตรงนี้นะครับเป็นการระบายความร้อนของมอเตอร์นะครับให้ดูดเข้าไปตรงนี้เวลาใช้งานก็พยายามทำความสะอาดตรงนี้นะครับหลังการใช้งานเวลาโดนฝุ่นเยอะฝุ่นมันก็จะตันอยู่นี้มันทำให้เครื่องเราร้อนนะเราก็ต้องทำความสะอาดหลังใช้งานทุกครั้งนะครับเป็นการรักษาแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของ เครื่องมือเรานะครับ ก็ฟังก์ชันการทำงานหลักๆก็จะมีอยู่ ประมาณนี้ครับก็เหมือนก็เอาง่ายๆก็เหมือนหินเจียทั่วไปเดี๋ยวผมไปลองใช้งานให้ทุกท่านชมกันครับว่ามันจะนิ่ม หรือแน่ขนาดไหนนะครับผมไปเทสให้ดูนะ
มาครับเรามารับชมการใช้งานจริงกันเลยนะครับในวิดีโอนี้ผมก็จะตัด เริ่มจากแผ่นไม้เชอร่านะครับเวลาตัดนะครับไม่ต้องกลัวใบแตกนะเราตัดให้ฝุ่นมันไงออกไปด้านหน้าเราได้เลยนะครับอันนี้ผมจะใช้เบอร์สามนะครับ เนี่ยความสะดวกสบายของเขานะ สมมุติเมื่อกี้ผมตัดให้มันดันฝุ่นไปด้านหน้าแต่ผมอยากตัดอีก ทางนึงเผื่อมีคนถนัดซ้ายขวาเงี้ยเนี่ย ผมก็แค่ปรับกาดบางใบครับให้มันอยู่ในลักษณะเนี้ย แล้วก็ตัดให้มันฟึบมาข้างหลังเห็นไหมนี่แหละคือความสะดวกสบายของการปรับกาดบางใบในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะลองตัดกระเบื้องให้ทุกท่านชมนะว่ามันจะตัดได้ไหมแต่ไม่ต้องห่วงว่าว่าตัวเนี้ยมัน เคมาไว้ที่ เก้าพัน รอบนะครับ ตัดสบายเลยนะสำหรับกระเบื้องเดี๋ยวผมจะตัดแค่สี่เหลี่ยมให้ดูนะฝุ่นมันเยอะ นะครับ นี่ แล้วก็กดปุ่มลงมาอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้ก็ตัดได้ไวใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับใบตัดด้วยครับประเภทของใบตัดนี่สำคัญมากเลยนะครับการตัดประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะลอง ใส่ใบตัดแล้วก็ตัดเหล็กให้ทุกท่านชมนะครับว่ามันจะเป็นในลักษณะไหนนะครับเปลี่ยนการใช้งานนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าจะตัดเหล็กก็คือให้กาดบางใบอยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ให้มันพุ่งไปด้านหลังนะเวลาตัด control จะได้ง่ายนะเดี๋ยวชมกันครับ นี่ก็ตัดได้อย่างง่ายดายสบายบือเลยนะครับ ถือว่าใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็มีประสิทธิภาพดีนะครับ ความเร็ว เก้าพัน รอบนี้ตัด เหล็กได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ผมชอบเลย แล้วก็ control ง่าย เดี๋ยวต่อไปผมจะลองเจียให้ทุกท่านชมนะ งานเจียก็เหมือนเดิมครับ เรายังใส่กาดบางใบอยู่แค่ปรับลักษณะให้มันอยู่แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ งานเจียนี่ถือว่าเหมาะเมงเลยนะครับสำหรับกาดบางใบในลักษณะนี้นะครับ ปุ่มก็ค่อนข้างที่จะ control ใช้งานง่ายนะครับ เห็นไหม เพียงปลายนิ้วสัมผัสเลยนะครับ ก็สำหรับการรีวิวในคลิปนี้ก็ผมคงจะสาธิตให้ดูแค่นี้นะครับ ก็ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ใครสนใจดูสินค้าก็ดูที่ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ